ครั้งไหนที่แบบเราจิตตกสุดๆเกิดอะไรขึ้นแล้วเราทำไง
มี มีนั่นว่ามันจะมีช่วงเวลาที่แบบว่าเรามีปัญหารุมเร้าในชีวิตเนาะแต่แบบว่าช่วงนั้นอะเอาตรงๆนะเวลาแบบที่แนทแบบจิตตกมากแล้วก็แบบไม่รู้จะทำยังไงเราอาจจะต้องให้เวลาตัวเองเออคือเราเป็นคน
อืม อืม อืม
active มากช่วงแรกๆเราปล่อยวางไม่ได้ปล่อยวางไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องให้เวลาตัวเองว่าเฮ้ยจิตตกได้เป็นเรื่องปกติถูกปะคนเราอ่ะมันไม่ได้จะแบบร่าเริงทุกวันน่ะ
อืมอืม ให้อภัยตัวเอง
ให้อภัยตัวเองอนุญาตให้ตัวเองร้องไห้เมื่อก่อนไม่เคยคุยกับตัวเองเลยเป็นแบบนักสู้ชีวิตอ่ะ
อืม อืม อืม
เป็นแบบหญิงหญิงแกร่ง
<laughs> ฉัน ฉันอ่อนแอไม่ได้อ่า
ใช่ฉันอ่อนแอไม่ได้ฉันลูกคนเดียวแม่ฉันเลี้ยงเดี่ยวยิ่งแบบเรากังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรแบบเนี้ยยิ่งกังวลค่าใช้จ่ายแบบมารัวๆมีเรื่องอีนู่นนั่นนี่ให้เสียอะไรเงี้ยความเครียดไม่เคยช่วยอะไรเลยความกังวลไม่เคยช่วยอะไรเลย
อ่า อ่า อืม
การที่แบบจิตตกอยู่ที่บ้านไม่ช่วยอะไรเลยแต่มันเป็นธรรมดาของมนุษย์ที่เราจะมีวันที่แบบดาวๆเหนื่อยๆเนาะ
อืม อืม อืม
มันก็พักปล่อยตัวเองพัก ทำยังไงดีไม่ไหวพักไปก่อนเลยนอนให้เต็มที่เลยกินให้เต็มที่อีกเราอาจจะต้องแบบหาพอดแคสต์ยกใจเราแบบเหมือนค่อยๆเนาะแต่ต้องใจเย็นกับตัวเอง
อืม อืม
พอเมื่อไหร่ยิ่งเราแบบฉันอยากหายอ่ะฉัน
อืม
ฉันไม่อยากเศร้าแล้วนะเมื่อนั้นแหละ
อืม
ความเศร้าจะยิ่งแบบ โถมกระหน่ำ